วันนี้มาให้แม่ทำกับข้าวให้กิน สมัย ตอนเด็กๆนะครับเขาเรียกเขาเรียกอย่างไรแม่
เอาะปลา
เอาะปลา ผมทำไม่เป็นแม่ใส่อย่างบ้างผมยังไม่เห็นเลย
ก็ยังไม่ได้ใส่อะไร
อ๋อ เป็นกับข้าวที่ผมชอบกินตอนเด็กๆคลุกข้าวร้อนๆครับ นี่ใส่ ชูรสก่อน
นิดหนึ่ง
ชูรสนิดนึง จะจะได้ผมจะได้ไปทำเอง
เกลือสะอาด
เขาจะใส่เกลือ เขาจะไม่ใส่น้ำปลาเขาใส่เกลือ อย่าเค็มหลาย
เอ๊ ปลามันชิ้นใหญ่เนี่ย ถ้าไม่ไม่ไม่มีความเค็มเลยก็คาวดิ เอาน้ำคลุกข้าวไหม
เอาดิเอา เยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันชอบน้ำ ปกติของแม่น้ำน้อยไปละเอาอันนี้เอาเยอะหน่อย เยอะกว่าปกติหน่อย
เยอะมากหลายมันจะไม่หอม ให้มันพอคลุกคลิก
แล้วก็ ต้องใช้เตาถ่านครับแม่บอกว่าใช้เตาแก๊ส ไม่อร่อยต้องใช้เตาถ่านแล้วก็ ปิดฝาไว้ แค่นี้ครับง่ายๆแต่ผมยังทำ ไม่เป็น ไว้ก็รอปลาสุกแค่ปลาสุกครับ ครับ ไอเริ่มออกแล้วเริ่ม รอให้มันละอุ เขาเรียกละอุ
ฮะ
นี่คือครัวของคุณยายนะคุณแม่ ครัวของแม่ผมนะครับที่บ้าน อันนั้นคือหลานชาย หลานชายหรือหลานสาว หลานชายหรือหลานสาว หลานชาย กลับใจแล้วกลับใจเป็นผู้ชายแล้ว ตอนนี้ก็ผ่านระยะเวลาสักพัก
เหลือแค่น้องเนี่ย
เงาะน้ำมันเยอะอยู่อ่ะ
เอาเยอะๆอย่างนี้แหละ
อืมมันไม่หอมนะ กินดูที่มันมีความเค็มไหม
คลุกข้าว นี่ครับ เอาะปลา เดี๋ยวผมต้องได้ปลาขยงเดี๋ยวจะไปเอาะกินมั่ง
ชิมดู
แต่ปลาขยงกับปลากดจะอร่อยครับปลากดปลาดุก
น้ำมันจะดีไหม
ชิมก่อน
เบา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 
เอาถ่ายให้ลุงหน่อยเดี๋ยวลุงจะชิม
ห้ามโดนนะจอ
พอดีครับพอดีพอดีเลยอร่อยเลย อืมอร่อยอร่อย ผ่านผ่านเหมือนเดิม
ชิมสิ
รสชาติเหมือนเดิมครับเหมือนกินตอนเด็กๆอร่อย คลุกกับข้าวร้อนๆพริกป่นโรยหน่อย สุดยอด เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะครับ เอาะปลา แต่ถ้าเป็นปลาขยง แล้วก็ปลาดุกแล้วก็ ปลาช่อนก็น่าอร่อยกว่า โอเคครับ ฝีมือแม่ครับ ฝีมือแม่ นี่เอาะเอาะปลาฝีมือแม่ครับ วิธีทำก็ง่ายๆแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยทำง่ายมาก แต่ผมยังทำให้ได้รสชาติเหมือนที่แม่ทำ ยังไม่ได้เลยผมเลยต้องไปให้แม่ทำให้นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะลองทำใหม่ เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็น่าจะทำได้นะครับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเลย จะมีแค่เกลือ ผงชูรสนิดหน่อยแล้วก็ ใบมะกรูดเอ้ยไม่ใช่ใบมะกรูดใบ แมงลัก แล้วก็น้ำนิดหน่อย แล้วก็ตั้งไฟปิดฝาแค่นั้นเอง เพื่อนๆก็ไปลองทำทานดูนะครับแล้วตักน้ำคลุก คลุกกับข้าวสวยร้อนๆกับพริกป่น สุดยอดนะครับผมชอบ ผมชอบตั้งแต่เด็กเลย